ครับสวัสดีครับวันนี้เจช่างแมวครับวันนี้จะพาไปดูต้นข่อยที่ว่า รักษาเกือบทุกโรคของฟันนะครับไม่ว่าจะปวดฟัน ปากเหม็นนะครับ เรื่องกลิ่นปากต่างๆนะครับ ฟันเป็นแมงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต้นข่อยเนี่ยที่ ตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเขาเกิดอยู่ตรงบริเวณไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวช่างแมวพาดูตั้งแต่ต้นเล็กจนต้นใหญ่นะครับที่ บางทีชาวสวนเองก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับแต่ว่า เป็นยาพื้นบ้านนะครับที่รักษาเรื่องเกี่ยวกับฟัน เนี่ย ได้นะฮะ ลองดูนะครับ ชมเดี๋ยวยังเอามีดไปด้วย ว่าเกิดยังไงเดี๋ยวยังไงจะเอาไปต้มนะครับเอาไป บ้วนปาก ต้มแล้วก็บ้วนปาก นี่คือต้นข่อยนะครับ หนึ่งต้นนะครับ ตัวนี้จะอยู่ร่ม ต้นยางพารานะครับในสวนยางพารา ต้นหนึ่งนะครับลองเด็ด ที่ตรงใบนะครับ เด็ดสักพักจะมียางออกมานะครับ นี่คือต้นข่อยนะครับ ต้นหนึ่งต้นแรกนะครับ โอเคอยู่ในร่มสวนยางพารานะครับ จะอยู่ริมด้านข้างอย่างเงี้ยครับ นี่ต้นที่สองนะครับ นี่คือต้นข่อยใบข่อยนะครับ ก็ที่ใช้ก็คือเอาลำต้นนะครับ ตากแดดก็ได้ไม่ตากแดดก็ได้นะครับไปต้ม น้ำนะครับหรือผสมเกลือนะครับ เพิ่มแคลเซียมแล้วแต่นะครับนี่นะครับ ใบจะสาดๆนะครับใบเนี่ย เขาจะเป็น มือจับแล้วจะเหมือนกระดาษทรายนะครับ ถ้าใบแห้งจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมียางออกมานะครับ สังเกตง่ายจะมียาง ต้นที่สองนะครับ ก็จะอยู่ริม ระหว่างไอ้รอยต่อ ต้นยางกับด้านนอกนะครับยางพารา เดี๋ยวขึ้นมาสังเกตเห็นมีหลายต้นอยู่นะครับเดี๋ยว พามาชมกัน เราต้อง ไปหาต้นใหญ่ๆแล้วก็ตัดนะครับ ที่ต้นเตี้ยนะอาจจะโดนตัดนะฮะชาวสวนอาจจะไม่รู้นะครับ เจออีกหลายต้นหนึ่งตรงนี้ ตัวนี้ต้นใหญ่สูงเหมือนกัน นี่ครับต้นข่อยต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สูงประมาณ2 เมตร นะครับ ลำต้นก็ ตัวนี้โคนจะใหญ่อยู่โคนก็ ประมาณนะครับ3เซนนะครับ ส่วนบนก็ประมาณ2เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เด็ด ดูใบนะครับ จะมียางออกมานะฮะ โอเค เดินดูอีกครับมีต้นใหญ่กว่านี้ไหม ต้นไหนใหญ่เอาต้นนั้นนะครับ ต้นที่3โอ้นี่ครับต้นใหญ่ นี่ ตัวนี้น่าใหญ่สุดแล้วมั้ง ที่เดินเห็นนะฮะ ก็จะอยู่รอยต่ออย่างเงี้ยฮะ นี่ต้นข้างต้นกระถินนะครับ นี่ต้นใหญ่เลยนะครับ นี่ ต้นนี้สูงประมาณ3เมตรนะครับ ต้นตัวนี้ ใหญ่สุด นี่เลยนะครับ ประมาณ6เซนติเมตรได้ นะครับ6เซนติเมตร นี่นะครับ สูง3เมตรนะครับ นี่เราก็เด็ดดูใบเหมือนกัน ดูมียางออกไหม ก็จะมียางขาวๆนะออกมา คล้ายๆยางพารานะครับ โอเคใช่ไหมก็จะ ตัดต้นนี้แหละ ขอเอากิ่งเล็กเข้าแล้วกันครับ เอาสักกิ่งนะกิ่งข้างเนี่ยนะครับด้วยมีดนี่นะฮะ เล็กๆไม่เอาใหญ่นะครับ กล้องเลยสั่นนิดนึงนะฮะ มือเดียว ได้แล้วล้มลงแล้ว นี่ โอเคเดี๋ยวมันจะมีรังมดแดงด้วย โอเคใช่ไหมขอสับลำต้นหน่อยหนึ่งนะครับ เอา ไปหั่น โอเค ใช่ไหมใช้มีดตัดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหั่นนะครับแล้วไปต้ม หม้อต้มยาอีกทีนะครับ ให้ดูก่อนว่าต้นลำต้นเป็นอย่างนี้ นี่ตรงนี้ก็ที่ปลูก ที่เกิดก็ ริมสวนยางนะครับเป็น ดินแดงดินภูเขาไฟนะครับ ให้ไปหั่นให้ดูทีแล้วก็หั่นเล็กๆไปต้มนะครับ ตากแดดก็ไปต้มก็ได้แล้วแต่ ตากก็ได้ไม่ตากก็ได้นะครับ การก็จะเอาไปต้มแล้วก็ พักให้เย็น แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับเป็นน้ำยา บ้วนปากนะครับ หลังการแปรงฟันนะครับ ตอน ทานข้าวทานอาหารเช้าแล้วก็แปรงฟันแล้วก็ บ้วนก่อนออกไปทำงานนะครับ ลดกลิ่นปากกลางคืนก็ แปรงฟัน แล้วก็บ้วนทานข้าวเสร็จแปรงฟัน ก็ก่อนเข้านอนนะครับ เพื่อดับกลิ่นนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะได้อากาศสดชื่นนะครับ หรือว่าคุยกับใครก็จะไม่มีกลิ่นปากนั่นเอง เดี๋ยวช่างมันขอสับกัน ถ้าตากแดดก็จะทำให้เบานะครับไม่หนัก น้ำหนักก็เบาขึ้น ขอสับ ตรงนี้นะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อใส่หม้อนะครับ ตัดนี้นะครับ ชิ้นก็ประมาณ10 เซน อย่างนี้นะครับ เราตากแดดใส่ถุงขายกันแล้วแต่นะครับ ก็เป็นการทำธุรกิจได้เหมือนกัน ถ้าอยู่ในป่าที่ไม่มี โดนถางเลยก็จะต้นใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ เราขอหั่นแป๊บนึงนะครับ โอเคหั่นด้วยมีดเสร็จนะครับ ก็ได้กองประมาณนี้นะครับ ก็ ต้มหม้อใหญ่เลยนะครับต้ม แล้วก็ใส่ขวดน้ำใหญ่เลยใส่ในตู้เย็นไว้นะครับ เย็นแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้หลายวันเป็นเดือนเลยล่ะ เป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับ อมแค่หน่อยเดียวเอง เดี๋ยวให้มาหาถุงมาใส่กัน โอเคแล้วก็เก็บใส่ถุงนะครับ เก็บไว้ต้มที่บ้านนะครับ โอเค ก็ได้ถุง หิ้ว หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็ไปล้างน้ำแล้วก็ต้มนะครับ ผสมเกลือนิดนึงนะครับ ก็กรองใส่ ขวดใส่ เก็บไว้ในตู้เย็นจะได้ไม่เสีย มันไม่น่าจะเสียแล้วน้ำต้มธรรมดาต้มยา ก็ลองดูนะครับสมุนไพรไทยเรา ต้นข่อยนะครับ ช่างแมวก็จะไปทำน้ำยาบ้วนปากนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน ยังไงก็ หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับ ขอบคุณครับ รู้จักต้นข่อยกัน ที่ภาคอีสานเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับ ยาสมุนไพรอีสานมีเยอะสุดแล้วครับ แต่ถ้าสมัยปู่ย่าตายายช่างแมว ปู่ช่างแมวก็เป็นหมอยานะครับ เห็นท่านเล่าว่าที่เขาใหญ่นะครับ จะมียาสมุนไพรมากที่สุดนะครับ บนเขาใหญ่นะครับ ยาสมุนไพร จะเป็นยาฝนยาน้ำก็แล้วแต่ จะเป็น หมอยาน้ำนะครับ ยาฝน